ดีแค่ไหนที่รู้ว่าเธอนั้นมีอยู่จริงในโลกใบนี้ เพียงแค่นี้ก็สุขใจไม่ต้องการอะไรมากไปกว่านี้ ไม่ต้องการ จะครอบครอง เป็นเจ้าของหรือหวังสิ่งใด ได้แค่ชื่นชมเพียงไกลๆเก็บสิ่งดีๆนี้เอาไว้ แค่นี้ก็แสนสุขใจ ให้ฟ้าอยู่คู่ทะเลแบบเดิมของมันก็ดีอยู่แล้ว ให้เธอได้เป็นนางฟ้าแบบเดิมของเธอก็ดีอยู่แล้วนะ ให้ปลาแต่งงานกับปูก็ดูว่ามันไม่ควรเธอว่าไหม ให้ฉันจะคู่กับเธอก็ดูต่างกันเหลือเกินว่าจริง
จะกายหมดเลย
สวยนะคะ วันอะไรนะขออีกรอบนึงแล้วกัน ชื่ออะไรนะคะ แท็กชื่ออะไรนะคะ อ่างงไงงงเลยทั้งวัน
อ๋อพูดเทคเหรอ
ค่ะ first meeting
First meeting นะคนสวยแฟนคลับ
อ่าเอางงเลยนัดกันก่อนไหมคะ
เออ นั่นแหละ FC
โอเคนะคะ เรามีของรางวัลให้นะคะ เอานี่ไปนอนหนึ่งคืน
โอ้ ถามก่อนไหมล่ะเอาไหมถามก่อนไหม
ไม่อยากได้ เต็มใจค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ค่ะ ลาลานชาวบ้านเขา เขาจะกินข้าวไหม ไม่ได้กินกัน อยากฟังใช่ไหมคะซื้อตัวกลับไปเล่นที่บ้านสิคะ
เท่าไหร่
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 ให้เท่าไหร่ ไม่มี
นี่จะเอาเท่าไหร่
ถึงหนูจะเป็นขี้อ่ะอยู่ดีก็เป็นมุก เราเล่นก่อนภาษาเตรียมมาไม่มี ให้เขาเสิร์ฟก่อนให้เขาเสิร์ฟโต๊ะไหนมีขาดเหลืออะไรบ้างไหม ขาดอะไรขาดอะไรคะ ไปเล่นสงสารเด็กตรงนู้นค่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆทั้งหลายนะคะอย่าลืมลงแท็กว่ามีของรางวัลให้นะคะเอารีบมานอนหนึ่งคืน แล้วก็ค่ะสวัสดีค่ะ ขอเสียงให้น้องก้อยหน่อยได้ไหมคะ ถ้าจะเล่นขนาดนี้ไปเล่นสาเด็กตรงนู้น นะ ใครยังไม่เคยเจอหน้าพี่โอคะ พี่โอในคลิป ใครอยากเห็นหน้าพี่โอ ใครอยากเห็นหน้าพี่โอยืนขึ้นค่ะ ยืนค่ะ ให้ต่อให้เรายืนคุยกันบ้างพี่ ในบ้านน้ำบอกน้ำอ้วนน้ำหน้าบานแต่น้ำหิวบอกยังไม่ทันกินอะไรเลยสรุปน้ำกินข้าวไหม ถูก น้ำประกวดรายการ AF สิบเอ็ด เข้ารอบ big final ห้าคนสุดท้ายจบซีซั่นน้ำได้รางวัลอะไร อ่า เอาแล้ว โมเมนต์ลิงสระมีแมลงที่น้ำตั้งชื่อให้ จุกจิกจิงโจ้จิงโจ้ใครเป็นญาติจุกจิก พีทเล่าไปหมดครบยังไงหนึ่งนาทีนะ
ยังยังได้สองได้แค่สอง
ไอ้สอง หมีแสบหมีเหลืองหมีชมพูหมีไหนไม่มีชีวิต
เหลืออีกสิบวิ สิบวิ
มีแสบมีแสบมีแสบพีทหมีเหลือง
หมีแสบพวกพี่ก็เรียกหมดเวลาหมดเวลา
เวลาพี่โอได้กี่ข้อได้สองตบให้พี่โอหน่อย อ่ะวงจรยุงจากไข่เป็นลูกน้ำเป็นตัวม่วงเป็นยุงต่อจากยุงเป็นอะไรคะ
พี่ก้อย
เป็นยุงสิคะ ลูกชิ้นจุกจิกจิงโจ้จิงโจ้อะไรไม่มีขา ถูกลูกชิ้น อ้าวปากดีไม่มีไปติดซีดกี่วีคะ อู้ ถูกไหม เธอตอบผิดแล้วตกลงมา จากเพลงปากดีเก่งไปอย่างนั้นแต่แล้วมันก เหงาไปได้ไม่ไกลก็วนมาที่เก่าที่เก่านี่คือที่ไหนคะ ที่ไหน ที่ที่เรารู้ๆกันอยู่ ที่ อ่ะเขินไหมกู หมีเหลืองสีอะไร สีม่วงเธอผิดแล้วเธอ อ่ะให้นางขึ้นมาสีม่วง หมดเวลา ได้สองคะแนนสองหนึ่ง
เริ่ม
ในบ้านแม็กน้ำนั่งอยู่ริมสระน้ำเดินไปลากลูกชิ้นน้ำนั่งบนลูกชิ้นถามว่าน้ำนั่งอยู่ไหน
ในบ้านแม็ก ริมสระ
ริมสระในบ้านแม็กถูกเลย ลูกชิ้นเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
ลูกชิ้นเป็นที่นั่ง
ถูก สองสองสองวิกไหนที่เอ็มพูดว่าที่คำว่ารักก็ถูกไปแล้วอย่างหนึ่ง
วิสุดท้ายวิสุดท้าย
เหตุการณ์ที่เอ็มขอก็ขอกุ้งจากน้ำน้ำถือกุ้งข้างไหนคะ ข้างขวาฉันต้องดูมา โอเคกุ้งตัวผู้กุ้งตัวนั้นเป็นตัวผู้หรือตัวเมียคะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียคะ
ไม่รู้ไม่รู้
เป็นตัวผู้เพราะกุ้งมีหนวดค่ะ หมดเวลาที่ไหนกินได้คะ
ลูกชิ้น
ถูกลูกชิ้น โลมาไม่ใช่ปลาใช่หรือไม่
โลมาไม่ใช่ปลาค่ะ
ใช่หรือไม่
ใช่
ผิดนะคะใช่ ผิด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  เอาหูหมีมาใส่หูหมูเอาหูหมูมาใส่หูหมีตอนนี้หมีใส่หูอะไร หูหมู หูหมูถูกต้อง
แบ่งกันนะ
ในสามตัวนี้นะคะมันมาอีกแล้วค่ะ จิงโจ้จิงโจ้จุกจิกน้าพูดถึงตัวไหนบ่อยที่สุดคะ
จุกจิก
พูดเท่ากันค่ะเราสองอัน
มายังไง
ฉันไปนั่งย้อนดูมา ปากดีไม่มีที่ไปทำเล็บอันติดเสีย เวลา นะ เขินเลย
มีเล่นกันสองคนน้ำเขาเล่นกับน้าเหรอ
เล่นไหมคะหรือตัวนู้นจะมีใครอยากเล่นไหมยูโน ลอยลมนกโลก อ่า เราต้องปิดท้ายด้วยหัวหน้าแก๊งสักหน่อย หมันไส้มานาน พี่ซันค่ะ อะ โอเคโอเคโอเค ไม่ใช่ไม่ใช่น้ำเล่นตอนชื่อตอนว่า
ความรักความรัก
ถูกตบมือพี่ซันหน่อยมาคนหนึ่งแล้วเว้ย ไได้ โอ้ยหาไม่เจอเนาะ วิ่ง หมดเวลาสมนาในสี่คนนี้ ผู้โชคดีมีน้ำโคกยูโน น้องแหนง แล้วก็มีพี่ตากแล้วก็มีพี่แอนซิสเปียของเราเนี่ยพี่แอนโชคดีจังเลยวันนี้ ฮะ ต้นทองไง อ่า อ่า สามเอาหน่อยออก เอาฉันเห็นไหมล่ะ อ๋อ ออกเอา เฮ้ยเฮ้ยแอดมินอีกคนนึงมาได้ว่ะไอ้อะโอ้น้อง เธอเป็นผู้โชคดีเธอไปไหนมาจ๊ะ เอาใจเย็นๆตรงนี้ แอดมินอีกคนหนึ่งคิมมี่ คิมมี่หน่อย เหลือสามคนเหลือสามคน เอาในออกต่อสามคนนี้นะคะใครจะเป็นผู้โชคดี โอ้น้อย ออก เพียนออก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงนี่ เอามีการเล่นมนต์เล่นคาถากันก็ต้องมานะคะ โตโตโลกับ โตโตโลกับนักกวีของน้องน้ำน้องน้ำก็ภูมิใจในตัวเธอและน้องเอกก็ภูมิใจในตัวเธอ ออกตัวแรงว่าไม่เคยชนะใคร ฉันให้สัญญาณนะ เดี๋ยวเอาแบงค์พันมานี่ ฮะน้ำคงได้เลย น้องหนิงเธอต้องบัฟฉันสิมีเท่าไหร่ก็ต้องให้ฉันเท่านั้นอ่ะเป่ายิงฉุบค่ะปากกาเป่ายิงฉุบยิงฉุบ ตอบทำไมวะไม่ได้ได้ด้วย ลุงหนิงก็คิดอะไรกับนี่ตลอดอ่ะ อ่ะ อ่ะดีเลยไปนิดนึงไม่เป็นไรสัญญาณมา ลุงหนิงชนะนะคะฟิวชั่น ลุงหนิง ลุงหนิงเร็ว เร็วลุงหนิง ฮะลุงหนิงเขาจะเอารูปนี้อ่ะ ไม่ลุงหนิงบอกฉันถ่ายเองปะวะ อ่า ลุงหนิงเอารูปนี้ ต้องให้ลุงหนิงหน่อยลุงหนิงผู้ชนะในเกมนี้
ทุกคนเลยทั้งทีมบ้านแอดมิน ทีมคอยส่งเสบียงคอยทีมคอยมาเป็นกำลังใจทีมทับหน้าทับหลังทุกๆคนหนูขอบคุณมากๆจริงๆค่ะขอบคุณที่อยู่เคียงข้างกันมาตลอดคอยดูแลหนูตั้งแต่กินข้าวเช้าหรือยังกินขนมไหมกินน้ำไหมหิวอะไรไหมเหนื่อยไหมร้อนไหมทุกๆอย่างเลยคือพี่ๆทำให้ทุกๆอย่างเลยขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับทุกอย่างที่ผ่านมาหนูไม่เคยคิดเลยว่าหนูจะได้รับอะไรดีๆจาก พี่ๆมากมายขนาดนี้โดยเฉพาะความรัก ก็ ก็พูดไม่ออกเหมือนกันนะคะใช่ ก็พูดถึงเรื่องครอบครัวบางคนที่มาก็บางคนก็มาทุกครั้งทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็ขอบคุณมากๆก็อย่างที่บอกไปทุกครั้งคือหนูก็เป็นห่วงเรื่องสุขภาพเรื่องงานอะไรอย่างนี้แต่ว่าเอ่อใส่เสื้อสีเดียวกันถ่ายรูปด้วยกันหัวเราะด้วยกัน มันเหมือนว่า เอ่ออย่าง อย่างที่เห็นชัดๆเลยเขามีความสุขมากๆเลยกับการที่เขาได้รู้จักเราเขาได้รู้จักเพื่อนใหม่แล้วก็ได้มาเจอมิตรภาพที่ดี จะตีกลองก็หนูพยายาม หนูลองเห็นแล้ว มันก็ไม่ละเพราะว่าหนูไม่มีสายหนูพยายามแล้ว ก็ ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ถาโถมเข้ามาใจ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธอเธออย่างไร รู้ดีว่าไม่พอแต่ขอทำให้ดีที่สุด ขอบคุณทุกคนมากๆที่มารักกัน รักทุกคน